สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำพริกอองฟองชาแนลค่ะ หมดร้อนนี้สถานีต่อไปของ Korea นะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ กันยายนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะมี FC ของช่องได้มาแชร์นะคะคำถามที่โดนเจ้าหน้าที่ตมถาม FC บอกว่าถึงกับไปไม่เป็นเลยค่ะตมนะคะได้ถามว่าจากสนามบินไปที่โรงแรมนะคะ ที่พักกี่กิโล ซึ่ง FC นะคะตอบไม่ได้ สุดท้ายไปห้องเย็นค่ะทุกคน โดนส่งกลับไทยนะคะในช่วง3ทุ่ม ได้แค่เดินนะคะในสนามบินเลยอยากจะชวนให้ทุกคนค่ะ ได้มาฝึกถามตอบกับคำถามนอกกรอบที่ตมนะคะ อาจจะถามแล้วหลายคนนะคะตอบไม่ได้ หลายเดือนที่ผ่านมาหลาย ๆ คนนะคะ ก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับคำถามที่ไม่คิดว่าจะโดนถาม แต่ก็ถามผู้ที่ไปเยือนนะคะ ประเทศเกาหลีใต้ ถ้าไม่ถนัดภาษาอังกฤษ แนะนำให้พยายามนะคะ จับใจความประเด็นสำคัญของคำถาม จุดสำคัญที่จะช่วยให้เดาได้ว่าเขาถามอะไร จะช่วยให้เรานะคะ โต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทางช่องเลยจะมารวบรวมคำถามนอกกรอบ มาให้ได้ฟังนะคะ ฝึกท่องฝึกตอบกันค่ะ เริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะทุกคน
What do you like about Korea? What do you like about Korea?
What do you like about Korea? What do you like about Korea? รูปประโยคนี้ตมเกาหลีนะคะ จะถามว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับเกาหลี เราสามารถเดาใจความสำคัญของประโยคนี้นั่นก็คือคำว่า what และคำว่า like นั่นเองค่ะ What แปลว่าอะไร like แปลว่าชอบ ถ้าเราได้ยินรูปประโยคนี้ What do you like about Korea? ให้ทุกคนเดาได้เลยว่า เขานะคะถามเราว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับเกาหลี ซึ่งคำตอบอาจจะตอบได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับเราว่าเรานะคะจะตอบไปในแบบไหน เช่น I like shopping. I like shopping แปลว่าฉันชอบช้อปปิ้งนั่นเองค่ะ ส่วนคนไหนที่ชอบซีรีส์ก็อาจจะตอบไปว่า I like Korea series. I like Korea series แปลว่าฉันชอบซีรีส์เกาหลีนั่นเองค่ะ คนไหนที่ชอบอากาศเกาหลีนะคะ ก็อาจจะตอบไปว่า I like Korea weather. I like Korea weather แปลว่าฉันชอบอากาศเกาหลี ส่วนใครที่เป็นสายกินนะคะ ก็อาจจะตอบว่า I like Korea food. I like Korea food แปลว่าฉันชอบอาหารเกาหลีค่ะ คำถามที่สองนะคะที่อาจจะโดนถามนั่นก็คือ
What's your favorite Korea food?
What is your favorite Korea food? What is your favorite Korea food? รูปประโยคนี้เขาก็จะถามเราว่า อาหารเกาหลีที่คุณชอบคืออะไร คำนะคะที่สามารถเดาได้ง่ายเลย นั่นก็คือคำว่า what และคำว่า food นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า what ก็แปลว่าอะไร ส่วนคำว่า food ก็แปลว่าอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าเราได้ยินสองคำนี้เมื่อไหร่นะคะ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าตม.เขาถามเราว่าอาหารเกาหลีที่คุณชอบคืออะไรนั่นเองค่ะ ส่วนคำตอบเราก็สามารถตอบได้หลากหลายรูปแบบเช่น I like kimchi. I like kimchi แปลว่าฉันชอบกิมจิ และใครที่ชอบทานต็อกบกกีก็สามารถตอบไปได้เลยค่ะว่า I like ต็อกบกกี I like ต็อกบกกี ซึ่งแปลว่าฉันชอบต็อกบกกีนั่นเองค่ะ หรืออาจจะตอบไปว่า I like ทังซูยุก I like ทังซูยุก แปลว่าฉันชอบไก่ชุบแป้งทอด หรืออาจจะตอบได้ว่า I like คันบิทัง I like คันบิทัง แปลว่าฉันชอบซุปซี่โครงค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบกินเส้นก็อาจจะตอบไปว่า I like จาจังเมียน I like จาจังเมียน แปลว่าฉันชอบบะหมี่ราดซอสดำนั่นเองค่ะ มาถึงคำถามที่ 3 ที่อาจจะโดนถามได้นั่นก็คือ
How are you going to hotel?
How are you going to hotel? How are you going to hotel? คำถามนี้นะคะก็แปลได้ว่า คุณจะไปโรงแรมอย่างไร ใจความสำคัญนะคะของประโยคนี้ นั่นก็คือคำว่า going และคำว่า hotel ค่ะ going แปลว่าไปค่ะ ส่วนคำว่า hotel แปลว่าโรงแรมค่ะ ยิ่งขึ้นรูปประโยคด้วยคำว่า how ที่แปลว่าอย่างไร ก็ให้เรานะคะสันนิษฐานได้เลยว่า ประโยคนี้เขาถามเราว่าคุณจะไปโรงแรมอย่างไรนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะก็จะมี choice ให้เลือกด้วยกัน 3 choice นั่นก็คือ By taxi by taxi ไปด้วยรถแท็กซี่นั่นเองค่ะ หรือใครนะคะที่เดินทางด้วยรถบัสรถเมล์เองค่ะ ก็ให้ตอบไปว่า by bus by bus by bus และใครนะคะที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินก็ให้ตอบไปว่า by subway by subway by subway ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เองค่ะทุกคน คำถามข้อที่ 4 นะคะทุกคนที่เราอาจจะโดนถามนั่นก็คือ
How much the car cost to the hotel?
How much the car cost to the hotel? How much the car cost to the hotel? รูปประโยคนี้นะคะทุกคนแปลได้ว่า ค่ารถไปที่พักหรือไปโรงแรมของเรานะคะ เท่าไหร่นั่นเองค่ะ จากรูปประโยคนี้นะคะทุกคนจุดใจความสำคัญนะคะที่สามารถเดาได้ง่าย นั่นก็คือ how much car และคำว่า hotel ค่ะ How much แปลว่าเท่าไหร่ car แปลว่ารถ hotel แปลว่าโรงแรม ถ้ารูปประโยคนะคะมี 3 คำนี้ให้เดานะคะได้เลยว่า เขาถามว่าค่ารถไปที่พักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะทุกคนก็มี choice ให้เลือกด้วยกัน 3 choice เช่น เรานะคะจะไปพักกรณีนะคะที่พักเราอยู่แถวเมียงดง โดยการนั่งรถแท็กซี่ เรานะคะก็ตอบไปว่า About 100,000 won. About 100,000 won แปลว่าประมาณ 100,000 วอนนั่นเองค่ะ กรณีที่ 2 พักอยู่แถวเมียงดง โดยการนั่งรถเมล์เราก็ตอบไปว่า about 15,000 won. About 15,000 won แปลว่าประมาณ 15,000 วอนค่ะ กรณีที่ 3 พักอยู่แถวเมียงดง โดยการที่เรานั่งรถไฟใต้ดิน เราก็ตอบไปว่า about 9,000 won. About 9,000 won แปลว่าประมาณ 9,000 วอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่จะเดินทางจากสนามบินอินชอน ไปยังที่พักนะคะ โรงแรมที่ได้จองไว้ ก็อย่าลืมนะคะเช็คระยะทาง แล้วก็ราคา แล้วก็เรานะคะจะไปแบบไหนแท็กซี่หรือว่ารถบัส หรือว่ารถไฟฟ้า อย่าลืมเตรียมนะคะคำตอบไว้ตอบคำถามหน้าด่านตม.กรณีนะคะโดนถามกันด้วยค่ะ ก็มาถึงคำถามข้อที่ 5 กันแล้วนะคะทุกคนอาจจะโดนถามว่า
How much does a taxi start at?
How much does a taxi start at? How much does a taxi start at? How much does a taxi start at? ประโยคนี้นะคะทุกคนแปลได้ว่า ค่าแท็กซี่เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ ใจความสำคัญของประโยคที่เดาได้ง่าย ก็คือ taxi start at นั่นเองค่ะ ถ้าประโยคคำถามนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า how much how much ที่แปลว่าเท่าไหร่ เรานะคะก็สามารถที่จะเดาได้เลยค่ะว่า เขาถามเราว่าค่าแท็กซี่เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นคำถามที่ฉงนแล้วก็สงสัยนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าคนที่ไม่เคยเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีเลย เขาจะรู้ได้อย่างไร แน่นอนค่ะว่าเรานะคะต้องรู้ไว้ค่ะ เพราะว่ามีคนเคยโดนถามมาแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ ทุกคนสามารถตอบไปได้เลยค่ะว่า About 3,500 won. About 3,500 won แปลได้ว่าประมาณ 3,500 วอนนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 6 นะคะ อาจจะโดนถามว่า
Do you have friend in Korea?
Do you have friend in Korea? Do you have friend in Korea? รูปประโยคนี้นะคะทุกคนแปลได้ว่า คุณมีเพื่อนที่เกาหลีไหม หรืออาจจะถามในรูปแบบนี้นะคะทุกคน
Do you know anyone currently in this country?
Do you know anyone currently in this country? Do you know anyone currently in this country? รูปประโยคนี้ก็แปลได้ว่า คุณนะคะรู้จักใครที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศนี้หรือไม่ ใจความสำคัญนะคะของรูปประโยคนี้นั่นก็คือ Do you know currently ถ้ารูปประโยคมีสองคำนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะเดาได้เลยว่า เขาถามเราว่าคุณรู้จักใครนะคะ ที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศนี้หรือไม่ และอีกรูปแบบนะคะที่สามารถจะโดนถามได้เหมือนกัน เช่น
Do you have any family here?
Do you have an family here? Do you have an family here? ประโยคนี้แปลได้ว่า คุณมีครอบครัวหรือญาติที่นี่ไหมสามประโยคนี้นะคะเป็นคำถามคล้ายกัน เราสามารถตอบได้ว่า No, I don't. No, I don't แปลได้ว่า ไม่มีค่ะ ไม่มีครับ หรือถ้าใครมีก็ให้ตอบไปว่า Yes, I do. Yes, I do แปลว่า มีค่ะ มีครับ ซึ่งถ้าใครนะคะตอบมีอาจจะต้องได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เขาคนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ ก็มาถึงคำถามข้อที่ 7 กันแล้วนะคะทุกคนอาจจะโดนถามว่า
Do you come to work in Korea?
Do you come to work in Korea? Do you come to work in Korea? รูปประโยคนี้นะคะทุกคนแปลได้ว่า คุณมาทำงานที่เกาหลีไหม ให้เรานะคะตอบไปดัง ๆ เลยค่ะว่า No มาถึงคำถามข้อสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะทุกคนคำถามข้อที่ 8 นะคะมีอยู่ว่า
How many kilometers from the airport to the accommodation?
How many kilometer from the airport to the accommodation? How many kilometer from the airport to the accommodation? รูปประโยคนี้นะคะทุกคนแปลได้ว่า จากสนามบินถึงที่พักกี่กิโล ความสำคัญนะคะของประโยคที่เราสามารถรู้ได้ทันทีว่าตม.เขาถามอะไรนั่นก็คือคำว่า kilometer airport และคำว่า accommodation นั่นเองค่ะคำว่า kilometer ก็ทับศัพท์มาจากคำว่ากิโลเมตร airport ก็สนามบิน ส่วน accommodation หมายถึงที่พักนั่นเองค่ะ ซึ่ง 3 คำนะคะรวมกันทุกคนก็สามารถอ๋อได้ทันทีเลยค่ะ เป็นคำถามที่ง่าย แต่ก็เป็นคำตอบที่ยาก หากทุกคนไม่ได้เตรียมตัวมาตอบ เพราะคิดว่าตม.ไม่ถามหรอก แต่ก็มีคนโดนถามมาแล้วค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ ทุกคนก็สามารถตอบได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าใครนะคะทำการบ้านมา เช่นนะคะ สนามบินอินชอนไป Night Tree Hotel เมียงดง 48 กิโลเมตร ตอบไปเลยค่ะว่า Incheon Airport to Night Tree Hotel เมียงดง 48 กิโลเมตรใครนะคะมาลงที่สนามบินกิมโป เพราะว่ามันใกล้นะคะ จากสนามบินกิมโปไป Night Tree Hotel เมียงดง 15 กิโลเมตรเองค่ะทุกคน เราก็จะตอบไปว่า กิมโป Airport to Night Tree Hotel เมียงดง 15 กิโลเมตรถ้าเพื่อนๆนะคะทำการบ้านมาดีแบบนี้รับรองว่าร้อยทั้งร้อยผ่านแน่นอนค่ะ หลายๆคนนะคะฟังแล้วสนใจอยากได้ไฟล์ภาพ และเสียงการถามตอบของทางช่อง เม้นขอกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หลายคนนะคะก็ขอไฟล์กับช่องของเรามาเยอะมากๆ ซึ่งปกติจะมีให้ดูในคลิป YouTube อยู่แล้ว และไฟล์ก็เป็นเหมือนในคลิปเลยจ้า ส่วนใครนะคะที่อยากได้ภาพก็โพสต์ไว้ที่หน้าเพจน้ำพริกอองฟองแฟนเพจให้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถ Copy ตามที่ปักหมุดได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้ไฟล์นะคะ เสียงอยู่สามารถทักขอเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีนะคะ รวม 17 ถามตอบตมเกาหลี เกณฑ์ถามตอบ 5 คำถามยอดฮิต 8 คำถามนอกกรอบตมเกาหลีนะคะ สามารถเลือกรับมาได้เลยค่ะสำหรับคนนะคะที่สนใจอยากจะได้จริงๆ ฝากกดติดตามให้กับทางช่อง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ